ที่ล่ะพอดีกำลังว่าง
อืมแต่ว่าก็ที่แรกมันเป็นไรหรอกบ่ได้ก็เลยก่อนจะนอนมาแต่เฮ็ดเวียกน้ำโยมนะมาแต่เฮ็ดเวียกน้ำโยมเอาขี้ฝุ่นไปใส่สวนหมงเงาะ
คือน้ำเปียกเนาะ ครับ ครับ
มาแล้วก็อยู่มานอนไม่ได้แท้รับไปเพิ่งเกิดมานั่งหมอนำ
ว่าเพิ่นมานั่งเว้านำเลยบ่ครับ
เออนั่งหมอนำเลย
โอ้
สูงบางกุ้งสูงบางกุ้งมองเลย
โอ้ภูมิเจ้าที่น่ะบ่ครับผม
อืม
โอ้ยเว้ามากคนคิงลูกแล้วครับ
ถือกัน ถือกันดีกับอาตมา
อืม
เพราะว่าเราเราเชื่อถืออาตมานะเพราะว่า
อืม
อยู่หันอยู่นี่เฮ็ดหยังก็คือเคยโยม
ใกล้
เป็นผู้บริวา
ครับ
แต่ว่าแต่ว่าเมื่อฉันเขาอยู่วันเลยฉันอยู่ข้างกูเพียงจังเขามามานอน
อืม
มันเมื่อยแล้ว
พอเที่ยงตามความฝันปู่
จังว่านอนลุกขึ้นเลยโทรหา
ตามความฝันปู่แม่ฝันแบบ
โยมตัวว่าว่าหันเพิ่นก็บอกอยู่บอกตัวตัวกลับที่จังหวัดไหนสามตัว
ตัวใดก็ครับปูงวดหนึ่งหัน
อ๋อมันออกสองหกมันหมอข้างกันแล้วหกสอง
อืมสามตัวมันสามสองสี่เพิ่นบอกเพิ่นบอกจังไดครับปูงวดก่อนนี่
เออ ที่ขั้น เพิ่นก็บอกสามสี่สองเพิ่นบอกครับ
อ๋อบอกกลับแนวนี้
เออบอกครับเนี่ยว่ะ
ครับ เอาเอาบอกความฝันอีกเนี่ยปูอันผู้พอได้ยินความฝันก็มีครับ ผมฝันว่าจังไดก็ครับ
นอนนอนไปนี่แหละจะว่านอนเชื่อไปเฮ้ยมามานั่งคิดตะโกอยู่ลำตัวอยู่นี่ใจ
โอ้ ยบอกมากคนคิงลูกครับผม
ยิ่งใจ
โอ้
คือนอนนอนอยู่แค่ว่าจะไรว่าตัวดีว่าฉันนะ
เพิ่นว่า
เออ
โอ้
บอกกันคือคนคืออาตมากับโยมนะ
ครับ
แต่ว่านั่งข้างขางนะนั่งโมได้นั่งเรื่องหัวหรอกนั่งข้างขางข้างลุม
ครับ
แต่มาแล้วน่าจะว่าว่านอนลูกสุแม่ผมว่า
อืม
ลูกมาเจ้าตัวดีให้ว่า
อืม เพิ่นบอกตัวไหนก็ปู
ฮะ
ย้ำให้ให้อีกครั้งหนึงนะครับ เพิ่นบอกตัวไหนครับสามตัว
สามตัวกับเก้าศูนย์เจ็ดเนี่ยว่ะ
เก้าศูนย์เจ็ดสองตัวเด็กครับ
สองตัวกับศูนย์เจ็ด
ศูนย์เจ็ดเก้าศูนย์เจ็ดศูนย์เจ็ดโอ้ให้เพิ่นให้ตัดเอาได้สามตัว
เออ เออ
อืม
ถ้าท่านท่านหกตัวนะกันหกห้าสามเก้าศูนย์เจ็ด
หกห้าสามเก้าศูนย์เจ็ดวิ่งผู้ใดเก็บลอตเตอรี่ได้ลองเก็บเบิ่งเด้อครับผมหามีโชคมีดวงรางวัลที่หนึ่งครับภูมิเจ้าที่เนาะปูเนาะ
เขา แม่นอยู่
ครับเพิ่นมาบอกมานั่งคุยกับปูจัน
แต่ว่า แต่ว่าบางอันคือแต่ว่าเพิ่นบอกตัวกลับยังว่าสามตัวตรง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 นะ
อืม
ชุดชุดออกเจ๊ๆนั่นเพิ่นก็มาบอกคือกัน
ครับ
อืมชุดเก้าเก้า เก้าเก้าศูนย์นั่นก็บอกคือกัน
ครับผม
มาเลยเก้าเก้าแปดก็บอกคือกันเลย
โอ้ที่บอกเธอนี่ส่วนมากมีแต่ผู้แม่นบ่ครับมาบอก
ไม่จะพูด
อืม
เพราะว่าอาตมาน้ำแรงต้องจุดถูกให้เพิ่นทุกแรงนะว่าไง
อื มแผ่เมตตาให้เพิ่น
เออแผ่เมตตา
อืมครับ
บาดก็เลย นอนลง มาประมาณบางหกสิบตีหนึ่งจากฝันนะ
ครับ
ชุดชุดนั้นงวดชุด
ครับ แต่ว่างวดนี้ฝันกลางเว้นเลย
ฝันกลางเว้นเลยนะวะ
อืม
แต่เขามันฝันแต่กลางคืนนะโยม
ครับ
แต่ว่าคอยแปลกจังว่าขันอย่างก็จะโตหาเจ้า
โอ้สาธุ สาธุสาธุครับปู่
สาธุสาธุครับ สามสิบงวดยี่สิบสามสิบงวดครับพ่อเทือง
สามสิบกว่างวดโอ้
สามสิบกว่างวดแล้ว
ครับ
อืมสามสิบกว่างวด
เนี่ยญาติโยมถือเพียงไรผู้ละ
อืม
ล้านสองล้านตัว
โอ้
นี่แต่ผู้รู้ช่วยแล้วอยู่จังหวัดจันทร์
ครับ
แต่ว่าเขาซื้อ เขาอยู่ แค่ตัวเดียวหรอกสามตัวเลย
อืม
บางหันเขาก็อะไรตรงๆเลยสาม สองสี่
อืมแล้วเพิ่นมีเงินเนาะเพิ่นก็สิกลับไปกลับมาเนาะครับผมเนาะ
เออเพิ่งไม่ได้กลับเลยแหละเพิ่งก็เอาแต่ สามสองสี่ตัวเดียว
อื ม
บัดนี้เลขล่างเพิ่งก็ซื้อ สองหก
อืม
แต่ว่า ได้มาเลยผู้ละ สี่ล้านสองล้านผู้ละล้านก็มี
โอ้โถ
ปาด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 
เจ๊ตังจะทำอะไรกิน
ผู้ละคนเขายังว่า จะจะขายให้ กระดิ่งตัว
ขายให้ซื้อเลยโอ้จะขายให้ซื้อ
ครับ โอ้
ว่ามันว่ามันพอยังหัวหน้าผี
ขายสวนบักทุเรียนเลยบ่ครับผม
ว่าจะไดก็
เออ
ขายสวนทุเรียนซื้อรถตัวนี้ว่าท่านครับเจ๊ตัง
โอ้ตัวใดค่ะ
พอดีขาย
แน่นอนครับ
พริกเนี่ยเผ็ดแท้ละ
ขายกับพอดีเขาไป มันใส่เข้าไปแต่เขาก็ไหลขึ้นมาเขาก็ไปไทยเอาให้ขึ้นคือเขา
อ
โอ้ไปืไทยเอาไปจำนองครับเจ๊ตัง
ม
เออ
ครับ สามสิบงวดครับเจ๊
ขาย
สามสิบงวด
ครับ
ป้า
ความสามสิบห้างวดเลย
โอ้สามสิบห้างวด
สามสิบห้างวด
อืม
สามสิบห้างวด
อืม ครับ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 พอเทือง
งวดนี้ตัวใดค่ะ
คัน คันช่วงคันคันถือนี่มันก็ต้อง สามสิบหกงวด
ครับ
ที่ตัวงวดนี้ แต่ว่าตั้งแต่ปุ่นละแต่อัน แต่เป๋ามันออกเป๋ามา
เออ แปดนาทีแล้ว
แรงที่มาแต่ หก อันนี้สองหกหกนะ
อืม
ครับปู่ครับ
อืมแห้งไร นี่ หกหกสองก็ไหลคือกัน
ครับ
แต่ สี่สี่ศูนย์ก็ไหลแต่สามตัว
อืมสี่สี่ศูนย์
ไหลว มากอย่างมาก
ครับ
ครับ
แต่มันออกสิบก็ไหลคือกันแต่มันออกสิบ
อื
โอ้งวดออกหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งก็ได้ป้าตัวยาวมาเลยเนาะครับพ่อเทือง
ม แม่น
อ้าวตัวเลขของปูจันทร์ของเฮาครับเอฟ
ปู่
ซี
ปะมันเลยฟังได้แต่
จันทร์เด้อครับ
ชุดออกมัน หนึ่งศูนย์บ่อาจจะมาฝันบางที แต่บอกฟ้อมฝันให้ฟังเด้อ ฟังฟังอยู่บ่
ครับบ่บ่เป็นหยังดอกครับปู่เพราะว่ามันมันยาวละคลิปยาวละครับ
เอางวดนี้แล้วเนาะครับเนาะ
ผม
เอางวดนี้ละครับ
คลิปมันยาวละครับ เอาเอางวดนี้ละเน้นๆเลยแม่นบ่ปู่เน้นๆสามตัวตัวไหนก็ครับก่อนปิดคลิป
เก้าศูนย์เจ็ด
เก้าศูนย์เจ็ด
เก้าศูนย์เจ็ดสองตัวกับศูนย์เจ็ด
เออสองตัวศูนย์เจ็ดเรียกล่างหกเจ็ด
ครับเด็กล่างหกเจ็ด
ล่างหกเจ็ด
อ้าวรบกวนเท่านี้เด้อ
ครับสาธุสาธุสาธุครับปู่
สาธุสาธุสาธุครับผมสาธุครับกราบล่าครับปูกราบล่าครับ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  เอฟ ซี เดี๋ยวสิจดตัวเลขไว้แคปหน้าจอครับสามสิบห้างวด
สรุปตัวใดพอเทือง
ก็สรุป
ว่า
เก้าศูนย์เจ็ด
เก้าศูนย์เจ็ดเพิ่นว่าจักงวดก่อ
สามสิบห้างวด
ป๊าดสามสิบห้า
ครับ
ถือแต่ละงวดนี่ได้เป็นล้านสองล้าน
งวด โอ้
งวดนี่เพิ่นว่า ขายสวนบุกทุเรียนซื้อเลยงวดนี้
อืมผู้ใดมีสวนทุเรียนขายสวนทุเรียนซื้อบ่
เอาคุณสักจันเด้สักจันเพิ่นก็มีสวนทุเรียนครับ
ค่ะ
แต่หมู่เฮาที่ล่ะจักเสียขายหยังล่ะบัดนี้
อ่าจังใดก็เป็นตัวเลขของปู่จันทร์เนาะค่ะเนาะ
ครับ
ขอบคุณพอเทืองหลายๆสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ครับผม
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ